อรุณสวัสดิ์ค่ะ
มาแล้วครับ
สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
าสวัสดีจ้า
15 มีนาคมกับเรา3คนในเช้าวันนี้ขอบคุณที่เปิดมาดูเรานะครับคุณผู้ชม
พ่อจ๋าแม่จ๋า ค่ะ
นี่เรามีวิธีการดูเบื้องหลัง
อ่าฮะ
ตื่นมาคุยนะครับล่าสุดใน Facebook เนี่ยคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนก็มี Account Facebook
อือหือ
แจ็คมีหรือเปล่า
มีจ้ะแต่คุยกันเลือกไปก่อนเลยเพราะว่าตอนนี้กำลังจะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรอะไร
รวย
เดี๋ยวแป๊บนึงคืออย่างนี้ใน
อะไรอะไร
Facebook เนี่ยนะคุณผู้ชมตอนนี้มันมีฟังก์ชันใหม่ชื่อว่า Live หรือว่าเป็นการถ่ายทอดสด ซึ่งคิดว่าอีกไม่นานเกินรอเนี่ยหลายๆคนในเมืองไทยก็จะได้มีโอกาส ใช้มือถือของคุณเนี่ยถ่ายทอดสด
อ่าฮะ
เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตวู้ดดี้ได้ลองใช้มาแล้วประมาณเดือนกว่าๆนะไม่ว่าจะเป็นมารายการก่อนมารายการก่อนเข้ารายการยกตัวอย่างแต่งหน้าอยู่เนี่ยก็จะเอากล้องเนี่ยเปิด
ใช่ อือหือ
Facebook
อือหือ
แล้วก็ไปไลฟ์คือถ่ายทอดสดให้คนที่สนใจเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าสามารถพูดคุยกันได้
อือหือ นะได้ดูว่าแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง
ตอนนี้เนี่ ยเราได้เปิด Facebook Live อยู่แล้วเราตั้งกล้องไว้ข้างหน้านี่
อยู่ตรงนี้เล
ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ย
นะฮะเราสามารถที่จะเห็นคอมเมนต์จากทางบ้านส่งมาได้ด้วยนะครับ เรา low-tech มากครับใช้หนังยาง
หนังยางมัดแกง
คือเราควรหลุดเราควรหลุด
มันเป็นไอเดียที่เพิ่งคิดเมื่อวานเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาที่ตั้งที่มันโปรกว่านี้หน่อย
ดีกว่านี้ดีกว่านี้
นะฮะ
มันก็ดู
ผมว่าเอาจริงคนชอบแบบนี้คน
บ้านๆดีออก
แต่
เออ
ชอบแบบนี้
หนังยางเนี่ยมันง่ายดี
ใช่
ไทยๆดิ
ใช่
ที่เล่าให้ฟังก็คือว่าถ้าคุณอยากดูภาพสดของ WOODY หรือว่าเบื้องหลังต่างๆของเรา
อ่าฮะ
ครับ
นะครับเป็นมุมเช่นสมมุติว่าเขาโฆษณาอย่างเงี้ย
ว่าเราทำอะไรกันบ้างในช่วงโฆษณา
แต่อยากเห็นว่าในโฆษณาเราทำอะไรกันบ้างเนี่ยเข้าไปที่หน้า
ค่ะ
Facebook ของเรานี่ชื่อผมที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
นะครับ มันมีถ้าคุณ search ใน Facebook เนี่ยมันจะมีชื่อนี้เยอะมากมีปลอม account ปลอมบ้างจริงบ้าง
อืม
ของเราจะมีประมาณคน follow หรือไลค์ประมาณ5ล้านกว่า
โอ้โห
เข้าไปที่ตัวนั้น
โหเลิศมากอ่ะ
นะครับเข้าไปที่ตัวนั้นแล้วก็เข้าไปดูไลฟ์ คือระหว่างที่คุณดูภาพอยู่เนี่ยนะครับ ดูไทม์ไลน์ของ Facebook เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเหมือนภาพเคลื่อนไหว
อือหือ อือหือ
สังเกตไหมคุณผู้ชมประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว
ครับ
เมื่อ Facebook ออกมาเนี่ย
อ่า
คนสนใจเรื่องของการโพสต์ว่าเอ๊ะทำอะไรอยู่กิน
ใช
ครับ
นอ่นอยู่
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานคนก็มาสนใจเรื่องของการโพสต์ภาพนิ่ง
ใช่
อืม
และยุคที่ผ่านมาก็คือยุคของวิดีโอ
เป็นคลิป
ฮะ
แต่หลังจากกลางปีนี้มันเป็นยุคของไลฟ์
อืม
ไลฟ์เลย
ดังนั้นคนทั่วโลกเมื่อมีฟังก์ชันไลฟ์คือทุกคนเล่นได้หมด
อือหือ
คุณก็จะดูภาพถ่ายทอดสดเนี่ยของคนต่างๆที่คุณเป็นเพื่อนด้วย
อ๋อ
จะเกิดอะไรขึ้นกับวงการคิดดูถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งอยู่หน้าตึกหนึ่งที่ไฟไหม้อยู่เนี่ยเขาก็จะหยิบมือถือเขาแล้วก็ถ่ายทอดสด ก็แชร์กันต่อ
เรา ได้เห็นเหตุการณ์
ก็ไลฟ์กันไปเลย
และแทนที่สำนักข่าวสำนักจะไปถึงและถ่ายเก็บภาพไม่ตอนนี้
สดๆค่ะ
เขาใช้ Citizen หรือว่าคนทั่วไปในการเก็บข่าว
อ่ะถูก
2ถ้าคุณไปคอนเสิร์ตของจัสตินบีเบอร์
ครับ
ยังไงฮะ คุณหยิบมือถือขึ้นมาไลฟ์
ก็ไลฟ์เลย
ปึ๊บ Facebook Live แล้วไม่
อืม
ถามว่าแล้ว
ต้องดูแผ่นจัสตินแล้ว
ไม่ต้อง
ไม่
อืม
แล้วคุณก็ดูของเพื่อนแทน
ต้องดูแล้ว ใช่
แต่ยอดของบัตรคอนเสิร์ตจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เออ นั่นน่ะสิอันนั้น
อันนี้น่าสนใจนะครับ
เอออันนี้
น่ะสิ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อ้าว อะไรอะจบแล้วเหรอ อะไรอะกิฟยังพูดไม่หมดเลย บอกเลยนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆ อีกเพียบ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 เลยค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ ปุ่มนี้ค่ะ กดเลยค่ะ เขาบอกให้ทำแบบนี้ค่ะ กดค่ะ